ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม จากเพจส.สุขนันท์ Channel นะครับ หรือเพจ Facebook ส.สุขนันท์การช่างนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบบ้านน็อคดาวน์นะครับ ในแบบฉบับของบ้านน็อคดาวน์สุขนันท์ บ้านน็อคดาวน์สุขนานนะครับ ในโมเดลที่มีชื่อว่า S3 S ที่มาจากส.สุขนันท์นะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดต่างๆของตัวบ้านนะครับ และส่วนประกอบต่างๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม กับแบบบ้านน็อคดาวน์สุขนันท์ บ้านน็อคดาวน์สุขนาน ในโมเดล S3 นี้นะครับ ขนาดของตัวบ้านหลังนี้นะครับผม หน้าบ้านนะครับ จะกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ลึก 6 เมตรนะครับ ตัวผนังของตัวบ้านนะครับ จะอยู่ที่ 2 เมตร 40 นะครับ ความสูงนี่นะครับ 2 เมตร 40 แล้วก็จะบวกกับความสูงของหลังคาขึ้นไปอีกเมตร 20 นะครับ ก็ความสูงโดยรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร 60 นะครับ ก็ค่อนข้างจะโถงและโปร่งนะครับ ไม่อึดอัดไม่ร้อนนะครับ 1 งานรากฐานนะครับผม ในราคาของบ้านหลังนี้ครับ เราจะรวม ในส่วนของงานรากฐานไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือเราจะเทพื้นคอนกรีตนะครับ ที่เราเห็นตรงพื้นสีเทาๆตรงนี้นะครับ ขนาดหน้ากว้าง 5 เมตรนะครับ ลึกเข้าไป 8 เมตรนะครับ ก็คือเราเทพื้นคอนกรีตหนา 10 เซนนะครับ มันรวมอยู่ในราคานี้แล้วครับ ก็คือ5คูณ8นะครับผม แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ จะมีการจะฝัง บ่อส้วมไว้จำนวน 4 ปลอกนะครับ เป็นส้วมซึมนะครับ จะฝังไว้เรียบร้อยก็คือรวมอยู่ในราคานี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวฐานด้านล่างของตัวบ้านนะครับ จะเป็นเสาตอม่อสูงขึ้นมา 20 เซน เมื่อเราเทปูนเสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัวบ้านเนี่ยมาตั้งกับบนฐานคอนกรีตที่เราเทไว้ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการปิดแผ่น ไม้ฝาเทียมนะครับ เพื่อป้องกัน สัตว์หรืออะไรก็ช่างที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ใต้ของตัวบ้านนะครับผม 2 ครับ โครงสร้างของพื้นบ้านนะครับ จะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราจะวางแผ่นพื้นด้วยแผ่นที่เขาเรียกกันว่า ไอโซวอล หรือผนังแซนด์วิชนะครับผม จะมีความหนาอยู่ที่ 4 นิ้ว นะครับ โฟมตัวนี้จะเป็นโฟมที่ติดไฟนะครับ แต่ว่าจะไม่ลามไฟนะครับ ก็คือติดอยู่แค่ไหนก็คือจะอยู่แค่นั้นนะครับ ไฟจะไม่มีลุกลามไปที่อื่นนะครับ ตัวนี้จะทำให้โครงสร้างของตัวบ้านเบาและเย็นมากๆเลยครับผม ข้อที่ 3 โครงสร้างผนังและโครงหลังคานะครับ จะเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์เช่นกันนะครับ เหมือนกับโครงสร้างตัวพื้นนะครับ แต่ในส่วนของผนังตัวนี้คือจะเป็นแผ่นผนังแซนด์วิชหรือ Isowall เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะบางกว่าก็คือตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ 2 นิ้วหรือ 5 เซนติเมตร และก็หลังคาเราก็จะใช้เป็นผนังแซนด์วิชเหมือนกันนะครับ หรือ Isowall นะครับ แล้วแต่จะเรียกเนาะ แต่ว่าลักษณะของงานจะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันมากก็คือจะมีโฟมอยู่ตรงกลางระหว่างแผ่น 2 แผ่นนะครับ ข้อที่ 4 ครับผม ประตูด้านหน้าจะเป็นประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 2 เมตร ความสูง 2 เมตร 20 กว้างอยู่ที่ 2 เมตร 80 นะครับผม ลืมตัวเลขก็คือจะกว้างอยู่ที่2เมตร20คูณ2เมตร80นะครับ ในส่วนของประตูบานเลื่อนด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนด้านข้างอีก1บานนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สูงเมตร20เมตร50นะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับผม ซึ่งจะรวมอยู่ในราคานี้ด้วยแล้วนะครับ ทั้งคู่นะครับผม เป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ พร้อมมุ้งลวดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเสริมพิเศษก็คือที่เราเจาะมาให้เรียบร้อยก็คือจะเป็นในส่วนของ พัดลมระบายอากาศที่อยู่ด้านหลังห้องน้ำนะครับ เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แต่ที่ภาพมันเหมือนจะหายเพราะว่ากราฟิกของ โน้ตบุ๊กมันไม่แรงพอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชม ฟังก์ชันภายในบ้านกันนะครับ ครับผมรายละเอียดของบ้านก็พอสังเขปคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ ว่าเราออกแบบประมาณนี้นะครับผมเผื่อจะถูกใจใครๆบ้างนะครับผม นี่นะครับทางขึ้นด้านหน้าบ้านนะครับจะเป็น ชานบันได1ขั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นชานที่นั่งก็คือตรงบริเวณที่พี่กางเกงน้ำเงินเขานั่งเนี่ยจะอยู่ที่ความกว้างออกมาอยู่ที่60 เซนนะครับ แล้วก็กว้างเต็มด้านหน้าของตัวบ้านเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านกันครับ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาแป๊บนึง ฟึบ โอเคครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ ก็คือพอเราหลังจากที่เราเข้ามาทางด้านหน้าบ้านที่พี่เขานั่งอยู่เมื่อกี้นี้ ก็จะเจอในส่วนของห้องโถงนะครับ ซึ่งรวมอยู่กับห้องนอนที่เป็นชั้นลอยอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนในตัวสี่เหลี่ยมๆสีฟ้าตรงนี้จะเป็นแอร์4ทิศทางนะครับ ถ้าติดแอร์เนี่ยผมอยากให้เป็นแอร์4ทิศทางมากกว่านะ เพราะว่ามันจะระบายความเย็นได้ทั่วถึงมากกว่า แอร์ทิศทางเดียวนะครับผม ราคาก็สูงกว่ากันนิดนึงแต่ไม่มีในฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วนในฟังก์ชันที่เราแถมมาให้กับตัวบ้านก็คือเราจะมี เตียงที่เป็นชั้นลอยที่เราทำมาให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นเตียงขนาด3ฟุตครึ่งนะครับ พร้อมบันไดทางขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนของราวกันตก ที่เป็นเหล็กถักแล้วก็ติดตะแกรงสีดำนะครับ บันไดทางขึ้นมีไว้พร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของตัวชั้นลอยที่นอนเนี่ยครับ แล้วก็ความสูงของตัวชั้นลอยที่เราทำเป็นที่นอน3ฟุตครึ่งเนี่ยตัวเนี้ยจะมีความสูงอยู่ที่1เมตร80เซนซึ่งเดินผ่านแล้วก็อาจจะเสียวๆหน่อยแต่ว่าเดินผ่านได้แน่นอนครับผม พี่โชว์ฟันอย่างเงี้ยโอเคเปลี่ยนครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตัวนี้ก็คือจะติดกับ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่เป็นชั้นลอยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีฟังก์ชันเสริมพิเศษก็คือที่ว่าติดตั้งให้กับลูกค้าเลยก็คือจะมีในส่วนของ เปิดภาพแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของที่ติดตั้งมาให้ลูกค้าเลยก็คือจะมีชักโครกนะครับ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีชุดฝักบัวที่เราติดตั้งให้กับทางลูกค้าแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศ1ตัวนะครับ นี่นะครับชักโครก อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผม ครับผมก็จะมาสรุป รายละเอียดโดยรวมนะครับผมก็คือบ้านหลังนี้ขนาดจะอยู่ที่3 คูณ 6 เมตรนะครับผมฟังก์ชันที่เราจะติดไปให้ลูกค้าเลยก็คือ จะมี หน้าต่างอลูมิเนียม กระจกด้านหน้าอลูมิเนียมนะครับผมบานใหญ่แล้วก็จะมีพื้นที่ outdoor ด้านหน้านะครับประมาณ 60 เซนติเมตรมีห้องน้ำในตัว ในห้องน้ำก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้าชุดฝักบัวนะครับ แล้วก็จะมี ชั้นลอยที่เป็นที่นอนเป็นเตียงนอนนะครับ เป็นชั้นลอยขนาด3ฟุตครึ่งพร้อมบันไดทางขึ้นนะครับผมที่เราติดตั้งพร้อมให้ลูกค้า มีในส่วนของเทพื้นรากฐานให้เรียบร้อยนะครับ ขนาด5คูณ8มีปลอกส้วมที่เราขุดลงและฝังใต้ดินให้อีก4ปลอก เพื่อพร้อมติดตั้งเข้ากับ ส่วนของห้องน้ำที่เราทำไปนะครับ แล้วก็พื้นของตัวฐานบ้านที่เรายกสูงขึ้นมา 20 เซนเป็นโครงเหล็กพอเราตั้งกับตัวรากฐานคอนกรีตแล้ว เราจะทำการปิดไม้ฝาเชอร่าครับไม้เทียมเพื่อป้องกันสัตว์ที่จะเข้าไปอยู่ภายในนะครับ รายละเอียดพอสังเขปก็ประมาณเท่านี้นะครับผมยังไม่ได้แจ้งราคาเลยใช่ไหมเนี่ย บ้านหลังนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 278,685 บาทนะครับ 278,685 บาทนะครับผมราคานี้รวมทั้งหมดทั้งค่าของค่าแรง ยังไงก็กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้บ้านน็อคดาวน์สุขนันท์บ้านน็อคดาวน์สุขนานโมเดล S3 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ